พี่หอมเนี่ยแกก็แบบว่าด้วยความแกเต็มที่กับงานอ่ะ
อืม
แกก็ได้มีการไป ทำ backing track ทำเพลงทำอะไรของนางไว้
อ่า เตรียม
ซึ่งมันเป็นการลงทุนเพื่อที่จะไปงานนี้ ซึ่งก็มีการแจ้งทางฝั่งงานแล้วแหละว่าเดี๋ยวจะต้องเรียกค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะก็มีการตกลงกันไว้ แต่ด้วยอาจจะว่าแบบ พอมันเลื่อนไปไม่มีกำหนด แล้วก็ดูเหมือนจะไม่เกิดงานนี้มั้งอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เงินที่พี่หอมลงทุนไปก็อาจจะยังไม่ได้อะไรแบบนี้มั้ง
ที่พี่หอมโพสต์เกิดอะไรขึ้นอยู่ๆปัญหาอะไรเกิดขึ้น
ครับ จริงๆปัญหาเนี่ยจะเกิดกับฝั่งของพี่หอมมาโดยตรง พี่หอมจะเจอโดยตรง คืออย่างนี้ต้องเล่าก่อนว่า
อ่าก่อน
ทางออสเตรเลียเนี่ยทางผู้จัดงานเนี่ยได้เชิญพวกเราไปเล่นคอนเสิร์ตที่นู่น
อ่า
มี5คนมีผม มีพี่ซันนี้ มีพี่บอย
อ่า
พี่สนุ แล้วก็มีพี่หอม แล้วก็มีปออนบ
บอนอนอฟอ่า
5คน ซึ่งก็คอนเสิร์ตเนี่ยยังไม่เกิดก็คือเลื่อนมา
อืม
ซึ่งไอการเลื่อนมาเนี่ยก็ยังเลื่อนไม่มีกำหนดใช่ไหมทีนี้เนี่ยพี่หอมเนี่ยแกก็แบบว่าด้วยความแกเต็มที่กับงานอ่ะ
อืม อืม
แกก็ได้มีการไป ทำ backing track ทำเพลงทำอะไรของนางไว้
อ่า เตรียม
ซึ่งมันเป็นการลงทุนเพื่อที่จะไปงานนี้ ซึ่งก็มีการแจ้งทางฝั่งงานแล้วแหละว่า เดี๋ยวจะต้องเรียกค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะก็มีการตกลงกันไว้ แต่ด้วยอาจจะว่าแบบ พอมันเลื่อนไปไม่มีกำหนด แล้วก็ดูเหมือนจะไม่เกิดงานนี้มั้งอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เงินที่พี่หอมลงทุนไปก็อาจจะยังไม่ได้อะไรแบบนี้มั้ง
อืม
ก็พี่หอมก็เลยแบบว่าโพสต์แบบนั้นด้วย แล้วก็รวมถึงว่าอาจจะมีคน DM อันนี้ที่ผมถามพี่ต้นหอมนะ ผมถามพี่ต้นหอมพี่ต้นหอมก็บอกว่ามีคน DM มาหาพี่หอม แล้วก็บอกว่า ซื้อบัตรไปแล้ว
อ๋อขายบัตรแล้วด้วย
ขายบัตรไปแล้ว แล้วก็แบบเหมือนแบบจ่ายเงินไปแล้วบางทียังไม่ได้เงินค่าตั๋วแบบคืนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็แจ้งทางพี่หอมไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือแนวโน้มโปรเจกต์นี้มันต้องเขาล้มเลิกแน่นอนแล้วใช่ไหมตั้ม
ไม่ ผมเองก็ไม่แน่ใจ อันนี้เป็นคือแต่ฟังผมไม่ได้รับผลกระทบเพราะผมยังไม่ได้มีการลงทุนอะไรไปยังไม่ได้ทำ
อะไรเออ
backing track หรือไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วอย่างที่มา
มันจะเลื่อนมากี่ครั้งแล้วตั้ม
เช็คคิว ครั้งหนึ่งแล้วก็เลื่อน ผมไม่แน่ใจว่าจะครั้งถึง2ครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขาให้เหตุผลว่า
ครับ
ที่มา
อะไรอะตามตอนเลื่อนอะ
เหตุผลว่าตอนนั้นมันเหมือนเขาจัดคอนเสิร์ตเยอะแล้วว่าคนเนี่ยก็ยังแบบว่าไม่พร้อมที่จะซื้อบัตรและเหมือนกับว่าเป็นช่วงเทศกาลและคนไทยที่นู่นอ่ะ
ว่าอ๋อ
บินกลับไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันหลายอย่าง
อ๋อ อ๋อ
และแต่ว่าถ้างานยังไม่ได้จ่ายตังค์ศิลปินแบบครึ่งนึงอะไรไหมไม่มีมัดจำใช่ไหม
เออไม่มี
งานนี้เหมือนจะไม่มีมัดจำนะครับ เหมือนคุยกันยังไงไม่รู้ไม่แน่ใจ
อืม
งานวันไหนตอนแรกเลยวันไหน จัดขึ้นวันไหนอะค่ะ
โอ้โหผม จำไม่ได้แล้วพี่จำไม่ได้แล้วเมื่อน่าจะเมื่อ2 เดือน2 เดือนที่ผ่านมาแล้วนะ
ทีมงานที่ดีโปรเจกต์นี้เขาเป็นคนไทยใช่ไหมที่อยู่ในออสเตรเลียหรือคนไทยในประเทศไทยที่จะพาไป
เป็นคนไทยที่ออสเตรเลียครับที่เขาดีลงาน
อ๋อ
อย่างตอนนี้คนที่ถอนตัวจากห้าแซ่บมีแค่พี่หอมคนเดียวใช่ไหมเบื้องต้นที่เราทราบ
ก็พี่หอมใช่ครับพี่หอมเขาถอนตัวแต่ซึ่งทุกคนมันก็ดูแบบเข้างานก็ดูจะไม่เหมือนจะไม่เกิดหรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะ
เหมือนจะ เออ คือเหมือนว่าโปรเจกต์จะต้องล้มไปโดยปริยาย
ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ผมไม่รู้เลยผมไม่รู้เลยว่างานหรือเขาจะเรียกกลับมาไหมหรือว่าจะยังไงคือมันเงียบไปเลย
เออ อ่า ตั้มมีโอกาสได้ยกหูหาเขาไหมหลังจากที่พี่หอมโพสต์แล้วอ่ะ
ปกติผมไม่ได้ยกหูหาลูกค้าเองอยู่แล้วจะมีผู้จัดการเป็นคนที่คอยคุยอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่ได้ไปตามว่าเอ๊ะงานจะเกิดหรือไม่เกิดเราก็ทำงานอื่นของเราไป
อ่า การ อืม
เราทำใจไว้อยู่แล้วว่าป้าว่า
อะไรเงี้ย
ว่ามันจะต้องไม่ได้ไป
ถ้าสมมติว่ามันไม่เกิดขึ้นอย่างเงี้ย
ไม่ได้ถึงขนาดทำใจพี่ก็คือว่างานไม่เกิดก็ไม่เป็นไรเราก็รับงานอื่น
อ่า
อ๋อ
แล้วผู้จัดการ
แต่ที่ คุย
ได้ feedback กับเราบ้างไหมอะตั้งแต่พี่หอมโพสต์มาว่าเออได้เช็คแล้วว่าเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
ก็เช็คผมก็เช็คทางพี่หอมก็อย่างที่เล่าให้ฟังไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่หอมว่าพี่หอมต้องสั่งสำรองจ่ายอะไรไปบ้าง
อ่า อืม
แล้วก็มีคน DM มาหาพี่หอมยังไงบ้างพี่หอมจึงต้องขอโพสต์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็
อ่า
อ๋อ
เข้าใจทางฝั่งพี่หอมที่พี่หอมเขาต้อง
อ่า
protect ตัวเอง
อ่า
เออ
ในส่วนของเขาอะไรเงี้ยครับ
ในส่วนตั้มมีอะไรเสียหายหรือว่ายัง
อืม
ในส่วนของผมยังไม่มี
ยังไม่มีอะไร
และในส่วนของผมก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีการจะจ่ายตังค่
เออจ่ายค่า
าบัตรหรืออะไรไปแล้วผมไม่รู้เลยผมรู้เรื่องทั้งหมดเนี่ยจากพี่หอมอีกทีหนึ่ง
ไม่รู้เลย
เออ
ครับ
อืม
ตั้มกลัวไหมว่าแบบเขาอาจจะเอาไปแอบ
อ้าง
เอาแอบอ้างเอาใช้ชื่อเราในการไปขายบัตรไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ้างอะไรเงี้ย กังวลไหม
ตอนนี้ผมก็เริ่มกังวลแต่ตอนแรกผมไม่ได้กังวลเลยเพราะว่าผมไม่รู้เลย
อืม เราไม่รู้รายละเอียด
ผมทำงานทุกวันผมไม่รู้อะไรเลยแต่ถ้าเกิดว่ามี feedback มาทางผมจริงๆเหมือนหมายถึงว่าถ้าคนมีหลักฐาน
อ่า
แล้ว DM มาหาผมว่าเนี่ยฉันจ่ายตังค์ไปแล้ว
อ่า
ซื้อบัตรไปแล้วแล้วยังไม่ได้เงินคืนเลยแล้วคอนเสิร์ตจะมีไม่มีอะไรเงี้ยผมคงจะต้องบอกผู้จัดการผมว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ
อ่า
มันหมายความว่าแสดงว่าทางงานหลอกเงินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเช็คกันแต่พอดีว่าทางผมเนี่ยไม่มีอะไรมา
อ่า อ่า
แต่เขาไม่ได้จ่ายค่าเขาเรียกอะไรมัดจำมาให้เราใช่ไหมหรือว่าเอ้ยจ่ายมาก่อน30%หรืออะไร
ไม่มีครับไม่มี
ตั้มนั้นอ่ะเอาที่คุยกันล่าสุดอ่ะเขาบอกว่าไงว่า มันจะไปในทิศทางไหนกับคอนเสิร์ตเนี่ยที่คุยล่าสุดเลยอ่ะ
คุยล่าสุดเลยก็คือเลื่อนแบบไม่มีกำหนดครับ
อ๋อ
เลื่อนแบบไม่มีกำหนดเลย
อืม
ครับ
แต่ตั้มก็ไม่เคยคุยกับเขาโดยตรงคือคุยผ่านผู้จัดการถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แต่ของเรามันไม่มีแบบว่ามันกระทบตรงที่แบบเราล็อกคิวไว้แล้วแล้วไม่ได้ไปอะไรเงี้ย
มันเหมือนกับว่าเราจะทำพาสปอร์ตเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ
วีซ่าเหรอ
วีซ่า
ทำวีซ่าเหมือน work permit ที่จะเข้าไปทำงานที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเหมือนกับว่าเขารอให้
เออว่าเอาไปทำงานที่นั่นเออใช่
work permit ผ่านก่อนแล้วถึงจะจ่ายมั้งแต่ในระหว่างนั้นน่ะเขาก็ขอไปโปรโมทก่อน
อ๋อ อ๋อขอใช้
ขอไปโปรโมทขอไปอะไรก่อนว่าเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตนู่นนี่นั่นก็คงดำเนินการอะไรกันก่อนละมั้งฮะ
อืม นี่นะ อืม
และสุดท้ายเนี่ย work permit มันก็ยังไม่ทำไม่เสร็จหรือด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดการเลื่อนการอะไรกันขึ้นก่อนละมั้งครับ
จริงๆแล้วเหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นบ่อยไหมกับเราอะ
เคยเจอบ่อยไหมลักษณะ
คอนเสิร์ตต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ผมยังไม่เคยเจอกรณีนี้ครับ
โอ้
นี่คือครั้งแรกเหมือนกัน ครับ
โอเค
โอเค
อ่า
ครับ